บาดมาเสียกันไปเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลกองเขาใหญ่ค่ะ มือนี้กะพบมาพอกันอีกแล้วพี่น้องนะคะห่างหายไปโดนนะคะยากเบียกยากงานกับบ่มีเวลาถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ้งค่ะพี่น้องค่ะมือนี้กะตรงกับมือวันหยุดของสาวนวลพอดีนะคะ มือนี้ก็ได้คนงานนะคะมาดำให้ดำหน้าโลกาซอยค่ะพี่น้องมือนี้สิเป็นมือโลกาดำหน้าเด้ค่ะมือนี้นะคะเพราะว่าอากาศอ่าเป็นใจอีหลีค่ะแดดก็บ่มีนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าก็บ่ตกนะคะพยากรณ์อากาศว่าฝนสิตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตากดตัวเนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่เห็นตกปล่อยๆลิ้นแป๊ะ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 แล้วก็หนี อันนั้นก็สิเอาอันนี้ไปเพิ่นจะบาทก่อนนะคะ พี่น้องเอาเอาน้ำแข็งคนงานกินก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็สิหิวน้ำแล้วไปเลยค่ะ เอาไปเบิ่งเพิ่นนั่นดำหน้าทั้งพุ่นเลยพี่น้อง น้ำก็บ่มีดอก ดำหน้าก็สูบน้ำเอา สูบไว้รอบฝน นี่ละพี่น้องหนางานเฮาเบิ่งดูพุ่นล่ะ อันนั้นยังว่า หลังสู่ฟ้านาสู่ดินอีหลี ชาวนาเฮา แต่เลโตนเลโตนแต่ผู้เฒ่ารุ่นนี้นะคะบ่มีเด้รุ่นนั้นวัยรุ่นนี่มีแต่รุ่นสาวซ้ำใหญ่เบิด ถ้าบ่ได้เพิ่นมาดำให้ก็สิบ่แล้วล่ะพี่น้องนี่มื้อนี้ แต่ว่าได้สูบน้ำใส่เอาเห็นบ่พุ่น น้ำมันซ้ำเมิดเด้พี่น้องครับ เป็นชาวนาเนาะพี่น้องเอ้ยบ่เฮ็ดก็บ่ได้อยู่ได้กินนี่แหละเกษตรกร เป็นนั่น กระดูกสันหลังของชาติ ดำนาก้อนเพิ่นก้อนบ้านก้อนเมียนเพิ่นพี่น้องอยู่นี่ เพราะว่าเฮามีน้ำไอ้โซล่าเนาะเฮาก็เลยต้องไอ้ได้ดำก้อนหมู่เพิ่น <laughs> เอ้ยคนงานอายุรุ่นสี่สิบห้า ห้าสิบห้าสิบอัพก็มีแล้วเออ รุ่นนั้นอย่างสามสิบสี่สิบนี่บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปดอน
บ่มีผู้ใดมาให้เขาบ่มาหรอกเขาบ่ดำนาเป็นแล้วถ้าเบิดรุ่นนี้เฮ็ดจังไดสิจ้างไผบุบัดนี้
กูจ้างรุ่นไปอีกซะเนาะ
จ้างรุ่นไปอีกติสิมีบ่รุ่นไปอีกอ่ะ
มีแต่เพิ่นน่ะคือเก่งแต่เพิ่นแท้
เออ
กูก็ว่าท่านเฒ่าอีกกูก็พาหมู่มาอีกตัว
ติ
เพิ่นเพิ่นเฒ่าแล้วก็สิรอแต่เพิ่นกูก็มีไหลเด้
สิบ่มีไผมามาดำให้ว่าติ
หมู่น่ะก็งบต่อเบิดแล้วเบิดอายุแล้วก็หยุดก่อน
อืม แม่น
เฮ้ยถูกคันว่า
ทางนี้กับพ่อบ้าน สูบน้ำ รถไถนี่ละ อันจังจังน้อยจังสิไปอันไปไถทั้งพูนพี่น้องพูนทั้งพูนทั้งพูนอันสูบน้ำใส่แล้วแต่ว่าบ่ทันไถนะคะเพราะว่าเราไถช่วงนี้ก่อน ไถช่วงนี้ไปให้เพิ่นดำก่อน ให้พ่อบ้านเราไถอีกข้างหนึ่งก่อน เอาสู่สู่ผู้เฒ่ามื้อนี้บ่มีแดดเนาะ ดำดีขนาดเลยแดดบ่มี เสียบเอาเสียบเอาเสียบที่ที่ อย่าไม่มีหมองยาง เออ <laughs> เสียบที่ที่นั่นละ เออ
เป็นเหี้ยสิว่าเด้
เออ
บ่แม่นแต่ที่เกิดทำนี่ล่ะ
อิ่มแล้วเอาอีให้ยายสมซิมน้ำแน่น่ะนะ อีหยังลูกสาวสีดำหน้าติน ปาดเบิ่งสุดลูกสาวสีดำหน้าพี่น้องเอ้ยลูกสาว
นั่นมึงจะเข้า
แม่
ปากยากวะ
นวล สิไปดำสุดนี่จังไดแม่คือบ่เอาสุดนั่นนุ่งสุดอันที่ให้ให้มากกว่านี้เนี่ย
เอางั้น
โอ้เขาท่าเขาท่า เอาเอาดำดำ
ไหนยังไป
เอาดำไว้กันเด็กน้อยอันรุ่นนี้ เด็กน้อยรุ่นนี้จักดำหน้าเนาะปักจังไดเอาดำลงไปดูลูก
ห่วยลงหอดกล้าลูกมึง
ร้อยหนึ่งแม่งค่าจ้างร้อยหนึ่งพะนะตาอยากหัวแท้
บ้านค่าแรงมาแพงแท้
เออ ค่าแรงร้อยหนึ่ง
หาเอ้ยกูก็สิว่าหาร้อยพุ่นติ
<laughs>
เฮ็ดข้าวเดียวเลยร้อยหนึ่ง
เฮ็ดค่าเดียวได้ร้อยหนึ่งไงสมกับยายเลี้ยนมา
มา
ครับสีเหลืองมันอันนี้ เอาอย่างยายเลี้ยน โอ้ทางนี้นะให้พอเขารถไถออกก่อน <laughs> นั่นนะ
ใส่เรียนเจ้า
อืมเอาดำไปชาวนานี่เป็นกระดูกสันหลังของชาติอีหลีหลังสู่ฟ้านาสู่ดินตะเลโตนเด้พุ่นน่ะส่วนสิได้แต่ละอันเสียบลงไปแม่เอ้ย เทิงเสียบเทิงขาก็ทกบ่ขึ้น <laughs> นี่ล่ะได้รุ่นนี่ล่ะมาซอยถ้าบ่ได้รุ่นนี้ก็จ้าสิได้รุ่นใดมาซอยพี่น้องเอ้ย เออรุ่นสาวเหลือหน่อยเนาะ
สาวบ่เหลือแล้วว่าไม่เหลือหน่อย
เออสาวบ่เหลือแล้ว
ไป
สู่ไปเพิ่นว่าเห็นบ่พี่น้องนี่ล่ะวิธีดำนา
ซ้ำฟางเฮ็ดได
ขอ้งชาวนานะคะ
ซ้ำฟางเฮ็ดได้ก็ไป
ดีได้เนาะนี่เนาะ
นี่ละ
ส่วนมากกันการดำนานี่บ่ค่อยสิมีเลยเด้อพี่น้องส่วนมากเพิ่นสิหว่านเม็ดเอา แม่นเพราะว่ามันใช้ต้นทุนหลายนำแน่แล้วบัดนี้เพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลากันก็เลยต้องหว่านเม็ดนะคะ
เคียงดำบอก
จ้ากับใช้เครื่องดำ ใจก็อยากซื้อเครื่องมาดำคือเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง จักน้อยก็สิใส่เครื่องดำละเบิดรุ่นนี้ก็สิซื้อเครื่องมาดำมาดอก <laughs> เดี๋ยวนี้รุ่นนี้ใส่ได้อยู่ใส่งานได้อยู่ก็ใส่เพิ่นไปก่อน
เออคอยยางหลายจะยางจักจักแฮพ่อเย็นพ่อสิบาตีนบ่
<laughs>
โอ้ยฟังเนี่ย
เอ้ย
สิบาทตีนแม่เว้าอีหลีเด้เวลาคอยมาลูก
อืม
หมู่บ้านกะเตะกี่ตมที่แม่
ติ
พอก่อน
<laughs> เตะขี้ตมเตะขี้ตมใส่กันมาติ
พอมาก
<laughs>
โอ้ยถึงมันละ
มือวานมือวานนี่ก็ลกซอยกันติ พอบ้านไถหน้าฟังนั่นขาดหน้าพี่น้อง ได้ดำ
บอกว่าดีละ
ไม่ทำเสียงว่าอยู่ทั้งหุ่นที่เขา
จ้ะ โอ้แม่ยายเลี้ยนดำหน้าไว้เนาะยายเลี้ยนยายง่วม
น้ำแข็ง
เออ อันนี้ไม่ซักลักอันขั้นเท่าติ ติ <laughs> ติ
ไม่อ้อยก็เนี่ย
ใช่เขาแม่
ว่าแม่นไม่ซักลักกันขั้นเท่าซะเนี่ย น้ำบ่ค่อยมีพี่น้องหุ่นขาดเต็มอยู่พอปานมีแต่ขี้ตุ่มดำไว้เพื่อฝนเนี่ยลงเม็ดมาอีกแล้วเนี่ย
เอา
นี่ละ
ดำไปแล้วสีเดียวน้ำมันแช่เลย
จ้า
ดำซ้ำนี่เอาของหาไว้
อันนั้นฝนนั่นลงเม็ดแล้วลงเม็ดเดียวนี่ละเม็ดสองเม็ดซ้ำนี่ละตกกับพายุโอ้ยจากพายุอีหยังดอก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เพื่อนของลูกเขาบอกแม่
ลงเม็ดเดียว สะออนลูกชายลูกสาว อย่าเซ็ดเสือเด้อลูกเอ้ยอย่าเซ็ดเสือเซ็ดสงเด้อ พยายามอย่าให้มันเปื้อนหลาย
เอานำเข้าไป
อืม
หัดเห็นนั่นแหละ นี่กูได้สองแรงเด้อมาเนี่ยนำหนึ่งอะมึงจะไปอะไรกันเขาเออเอานี่ไง
<laughs>
อืมสั่นล่ะเดี๋ยวมึงสิแม่ลูกได้ปะนำหนึ่ง นี่แม่ ลาจะเห็น ลาเนี่ยจับมึงที่เออเนี่ย นะ เออเอา
เออจับลงเลยเออนั่นแหละลูกเออ
เห็ดลงมาจับเที่ยง
โอ้เก่ง
เออเฮ็ดทำไป ที่ละเขาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ที่เขาก็เท่านี้เขาเท่าเมีย
เออทอบทอบ
ทำไปทอบก็ลูกทอบแล้วก็ลงเลยแต่ว่าจะใส่อันเดียวเด้อ
เอาห้าง เออนั่นแล้วเอาห้าง
ใส่สองใส่สามเด้อซ้ำนั่นละ
เออซ้ำนั่นละลูก
จะใส่อันเดียว เนี่ย เนี่ยเสีย
เบิดแล้วยายมาอีกแล้วคุณน่ะ
เดี๋ยวโทรใส่แก่ให้ไปเอาเดี๋ยวไหม แล้วหนูหนูหนูทำหนูทำมาเอาพ่อแม่หนูจะไปดอก เดี๋ยวก็ลูกจะมาเอาเอาเอาไป เอาไหมไป
น้องไปหาบกาปลาเร็วพายายสมไปหาบกาปลาลูกปะมันเบิดแล้วเร็วๆ
เอาเนี่ย
เอาไม่ยายปาดกาก่อน
เอาเนี่ยเอา
แป้งเคืองอย่าให้มันถือกันกาแบ่งออกดีๆ
แบ่งออกใจมันมีแค่ลูกมันขาดนั่นละนี่เฮ็ดออกไปเลยเนี่ยนั่น
อืม เออแบ่งเคืองอะลูกเออ
นั่น ใส่ให้ง่ายใส่ให้ง่ายเลี้ยงกัน
เอ้ย เป็นกาวอีหลีปะ
นี่จังเสีย
ข้างหลัง
เออเลี้ยงเออตอดไปเรื่อยๆ
เอาลูกเอาใส่ใส่ หวานใส่หวานใส่หนูปาดหนูปาดไปเป็น อย่างที่น้ำหวาน
อืมสิไปลูกเว้นแน่เว้นกลางไอ้คนหาบน้ำตัว
เรียนกลางให้แม่หาใส่ไปใส่สิบพอใส่ สิบไปลูก
เออ
เออนั่นละลงทางไว้ เอา เดี๋ยวใส่บักน้ำหนึ่งหรือสองมัดหาบกัน
แล้วน้ำหวานสีแท็กซี่หรือ หาบเอา
หาบที่หวานหาบ ใส่ใส่มาก่อน
คุณต้องหา
เอาเอาโยกใส่บ้าเออโยกขืนเออนั่นเออนั่นโยกขืนอย่าไปงานดำนะ
น้ำหนึ่งมาเหี่ยวเอาน้ำหนึ่ง
เออพี่หนึ่งก็รูดมาไอพี่เออ
เอา เรียนไหนเออน่ะไป มามาสิ
เนี่ย
ไป ไปขึ้น ไป
มันสิรูดได้น่ะน่ะเงือกแม่อย่าดำนะเออ
ไปตรงตรง
เฮ็ดตรงๆตัว ดีใจหลายพี่น้องมาซอยดำไห้ดำหน้านะพี่น้องกะสิแล้วอีดอกค่ะลูกชายกับลูกสาวกับซอยดีดีสะแม่นมันนี่ล่ะผู้สิเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้เนาะ <laughs> แม่นว่าบุล่ะ <laughs> หัดไว้ฝึกไว้พี่น้องนะคะ เพิ่นมันก็เลยให้เพิ่นลงดำน้ำเหมือนย้ายย้ายนะคะจังใดกับคลิปนี้ถ้าผู้ใดชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามนะคะแล้วให้สาวนวลกองเขาใหญ่เด้อค่ะพี่น้องนะคะเนาะนะคะ ผู้ใดสนใจนะคะ อยากดำหน้าหรือโลกานี่สาวนวลกับจางอยู่เด้อฝากมาเด้อพี่น้อง จังใดกับคลิปนี้กับฝากไว้ค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคือเก่าล่ะค่ะนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ